รปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไหล่ติดที่ล็อกมือชาเท้าชาข้อบ่าไหล่ตึงออฟฟิศซินโดรมปวดเข่าเข่าเสื่อมเข่าบวมรองช้ำเจ็บฝ่าเท้า มันไม่ใช่โรคมันเป็นแค่อาการผิดปกติของโครงสร้างร่างกายกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทปิดทางเลือดให้ไหลเวียนไม่สะดวกเราก็ไปเปิดทางให้ไหลเวียนสะดวกก็โรคหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านพอมาเจอเคาะนวดเหยียบสับจัดดัดดึงจะสลายละลายไปไอ้เจ้าจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คืออะไรหนึ่งครับนะเส้นใยกล้ามเนื้อมันขี่ทับกันอย่างนี้ปิดทางเดินของเลือดลมแล้วก็ไปเคาะเคาะเคาะก้อนมาก้อนแข็งแข็งเมื่อยๆก็จะละลายสองนะครับร่องกล้ามเนื้อมีพังผืดรัดอยู่นะเราก็ไปเคาะเคาะเคาะตามร่องกล้ามเนื้อไปตามร่องไปตามร่องนั้นพังผืดมันหลุดออกปุ๊บกล้ามเนื้อที่แข็งแข็งก็จะหย่อนยวบนิ่มวาบลงไปเลยสามคือเส้นประสาทที่มันเสียวไปตามหัวไหล่ตามข้อกระดูกตามร่องของกล้ามเนื้อเราก็เคาะไปตามร่องของเส้นประสาทเส้นประสาทเดินไปทางไหนแล้วก็เคาะไปทางนั้นพอไปถูกจุดที่มันพังผืดรัดอยู่พอหลุดปุ๊บมันก็หายเลยสี่นะครับคือเอ็นห่อหุ้มกระดูกคือเอ็น ligament เนี่ยเวลากระดูกมันขยับขยับแล้วมันเกิดการบิดตัวมันทำให้เอ็นมันพลิกไขว้เราก็ไปเคาะเคาะเคาะแล้วขยับขยับขยับแล้วมันลั่นกรึบกลับเข้าที่ก็หายแล้วครับห้าคือปลายของกล้ามเนื้อติดกระดูกไอ้เจ้าปลายของกล้ามเนื้อติดกระดูกตรงนี้นะครับเวลากล้ามเนื้อมันจะทำงานมันจะบิดตัวเป็นเกลียวไอเอ็นที่อยู่โคนมันก็เลยบิดตามพอบิดตามปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันพลิกอยู่เราไปเคาะตรงปลายกล้ามเนื้อติดกระดูกเคาะแป๊บเดียวครับมันจะเจ็บมากๆแล้วมันก็สลายละลายหายไปครับนะการแพทย์แผนจีนเขาเรียกจุดฝังเข็มตัวที่หกครับเอ็นขวางครับเอ็นที่มันเหมือน cable tie นะมันจะรัดรัดระหว่างไอตัวปลอกเอ็นเวลากล้ามเนื้อมันทำงานมันเกิดการเสียดสีมันเกิดความร้อนเกิดความร้อนปุ๊บมันจะบวมมันบวมปุ๊บมันเกิดการอักเสบเราไปเคาะตรงจุดเกิดเหตุมันจะมีอยู่ตรงบ่าตรงประตูลมนะตรงจุดๆต่างๆของร่างกายพอไปเคาะถูกจุดมันจะเจ็บมากๆแล้วมันก็ความเจ็บก็ค่อยละลายสลายเป็นกระดูกทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทปวดเข่ากล้ามเนื้อสะโพกบีบรัดเส้นประสาทอาการเหล่านี้มันไม่ใช่โรคใครต้องการที่อยากหายประหยัดปลอดภัยใช้เวลาสั้นไปทดลองตอกเส้นสีไพรดูครับ